เจ็บหรือเปล่าน่ะไอ้เต้า
เจ็บ
ไหนมาฮิวหน่อยสิอุ้ยพ่อมา
เดี๋ยว เขาเดินมาน่ะ
ไม่เป็นไรน่ะ
เขาจะเหยียบใช่ไหมล่ะ อ้าว
อ้าวไอ้กล้าดียังไงมาตีไอ้เต้าเนี่ยฮะ
ต้นเฉยเลย
เองมันช่างกล้า
ต้าโดนตีเฉยเลยโอ้ย
เอาเหรอ
ไอ้ต้าโดนตีอ่ะโอ้ย
กล้าดียังไงมาตีไอ้เต้าของข้าทั้งสองตัว
เอาลุกได้ไม่เป็นไร
อ้าวโดนอ้าว
อ่ะ เดี๋ยว
พี่ว่าพี่ติดคือ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ของหวาน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แก้มแดงๆนั่น มันน่าจริงเลย
เราเอาปิกาจูไปช็อตได้ไหมอะ
มาสิ <chuckles> เรามันมุ่งด้วยกันเถอะลูก้า <chuckles>
ข้าจะโดนแกงหรือเปล่านะเกอิชาเนี่ย
เอาอะไรไปโดนแกงจีชาหรือ
อ๋อ ไปกินเขาเว้ย
อุ้ย เข้ามา
สร้างห้องดิ
ฮะ
<laughs> สร้างห้อง82ดิ
โอ้ไม่เอาอะ อุ้ย
เอาแกงคนอื่นเหรอ
ยิ่งเข้ามาหน้ายิ่งแดง
แกงกันเองไม่หนุกใช่ไหมต้องแกงคนอื่น
ใช่แกงคนอื่น
เอ้ยฝั่งมันอยู่โรงงาน
ฮันเตอร์อยู่บ้านเล็ก ครับ ซับทราบทราบแล้วเปลี่ยน
โอ้เอาลูก้ามาดีอย่างนี้นี่เอง
มันดีอย่างนี้แหละ very good nice nice โอเค
ปั่นไฟ
เปิดกล่องดีกว่า
มันไม่เกรงกลัวเลยเหรอ
เอ็ดแก่มันทำอะไรแถวนี้ มหาราชาเดี๋ยว
เอ้ยเขามาหาราชาเขาเดินมาเจอราชาน่ะเขาน่าจะบอกฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวฉันจะลากเข้าหาลูก้า
ได้เลย
เพราะฉันสามารถยังไงล่ะ โอ้ได้จอยว่ะ
เดี๋ยวจะ ช็อตใส่หน้าฮันเอง
เฮ้ยมันเอาวงเหรอ เออ อ๋อมันจะทำร้าย
เอ้ยปั่นด้วย จอยปั่นด้วยคนจ้าขอจอย
ปั่นด้วย
ว่าทำไมมันตรงนั้น
ปั่นด้วยนะจ๊ะ จอยจะไปปั่นตรงนั้นโอ้มันไกลไป
ทำไมเสียงมันอย่างนั้น
เอาเสียงจอยไง
เอ้ยลืมเอาคอมพิวเตอร์มาเอามาทำไมวะ teleport
จอยจอยจะไปปั่น
ฮันเตอร์มีอยู่จริงหรือเปล่าจ๊ะ
ไอ้ดอก มันไล่ดอก
แต่ ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
เอ้ากดอะไรเนี่ยกดบ้าอะไรเนี่ย
เอ้ามันไปบ้านเล็กเฉยเลยคืออะไรวะ
โอ้
อ้าว
ราชามีเงินแล้ว
อ้าว
ปั่นตรงไหนต่อจอยจะไปปั่นด้วย
นี่มันไปสร้างโรงงานเอ้ย
ตรงกลางอะฮะ
ไป สร้างโรงงานไปสร้างโรงงานไปสร้างโรงงานไปสร้างโรงงาน
โอ้ยมันโดนจอย
มาเร็ว
น่าจะมาหาพี่แล้วแหละ
ใช่พี่มันไปหาพี่แล้ว
ใช่ใช่พี่อยากได้น้ำหอมจังเลย
กดเลขสองอีกแล้วกดทำไมเลขสอง
เฮ้ยมันเดินไป
ไม่เป็นไรพี่น้องมีตังค์เหลือเฟือ
ดักให้พี่หน่อยดักให้พี่หน่อย
เอาไป
ว้า ยโอ้ยบิงสั้นนะเราน่ะ เห็นนะ มีคนบิงสั้น
ผมจะไปสูตร
ไปโดบ
ไปโดบ ราชาเอาไปก่อน 3,000
โอ้ยเงินเยอะจังเลยน่ะ
ใช่เงินเยอะมากเลย
เจ็บหรือเปล่าน่ะไอ้เต้าไหนมาฮิวหน่อยสิอุ้ยพ่อมา
เก็บ เดี๋ยว เขาเดินมาน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรน่ะ
เขาจะเหยียบใช่ไหมล่ะ
เออเขาว่าเขาจะเหยียบน่ะ
อ้าว
ซะงั้นน่ะ
อย่าเหยียบได้ไหมอะขอร้อง
เต้าเราไม่ให้แตกกันหมดโอ๊ย
อ่ะฮะ
เออ <laughs> ไปแตะกันเองก่อนไปไอ้เต้าสองตัวน่ะ
ไอ้เต้า
อ้าว
แต่ข้าจะลากเข้าโรงงาน
ทำไมเขารู้ อ้าว
อ้าวไอ้กล้าดียังไงมันตีไอ้เต้าเนี่ยฮะ
ต้นมันเฉยเลย
เองมันช่างกล้า
เต้าโดนตีเฉยเลย โอ๊ย
เอาเเราล้มกันสองแล้วล่ะ
เขาบอก teleport มาทำไม บ้าจริง
ไอ้เต้าโดนตีอ่ะโอ๊ย
กล้าดียังไงมาตีไอ้เต้าของข้าทั้งสองตัว
อ้าวลุกได้ไม่เป็นไร
อ้าวโดนอ้าว
อ่ะ เดี๋ยว
พี่ว่าพี่ติดคือพี่ติดคือ
พี่ไหนนะ
พี่ยิงปืนติดคือ พี่ติดคือ
พี่
เต้า
ไม่
พี่จับผิดไปก่อน
เขา
โดน
ยังได้อยู่เขายังได้อยู่ไอ้เต้าคนนั้นอ่ะ เอ้ยเขาไม่ได้เขาว่าเขาไม่ได้แล้วล่ะ
เอ้ย
เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่
เอเลนทำพระแสงอะไรเนี่ยนึกว่าเอาพิปเปอร์มาโอ้โหจบแล้ว
สู้ย่อไปเลย
สุยอดจีจี
ยอดไปรอ ลืมปาว่าไม่มีปีเปอร์
อ้าวพับไม้ไม่ทันอีกแล้วตัวเขาไหล
เต้ามันจะรวด
ไม่น่าโดน เล่นโรงงานดีกว่าเอ้ยมันมีบิงนี่หว่าจะว่าไปเล่นโรงงานดีกว่า
โอ๊ยอยู่ตรงนั้น
เอ้ยช็อตไข่มันไอ้เต้า
เยี่ยมดีกว่าเชื่อมเครื่อง หาประจุไฟต่อดีกว่า
มันตัวบีไปหาแล้วมันตัวบีไปหาแล้ว วิ่งเร็วมาก
มันมีบิงนี่หว่า
อ่า
เฮ้ยบล็อกให้พี่ก่อนบล็อกให้พี่ก่อน
เอ้าไม่มองแล้วนะทำไมโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้ขอบคุณมากมีโอกาสจะเนรคุณแอบ
โอ้ย
ช็อตเสร็จแล้ว พร้อมช็อต ในอีก18วิสี่10วิ
ไอ้เมื่อกี้พี่ว่าพี่เห็นเหล้าใครสักคน <laughs> อยู่แถวทางผ่านพี่ของใครวะ
ขโมยเลยพี่ขโมยเลย
ทำไมคานทำไมอ่ะ
วายไม่โดนโอ้ย
อย่าคาน
เราว่าเรามาเต็มถังกันก่อนเรามาเต็มถังกันก่อนดีกว่า
เสียของฟรี ไปเต็มถังกันก่อนเลยสองคนนั้นน่ะโอ๊ย
เต็มถังกันดีกว่านะ
เต็มถัง
มันบิงมาตีพี่
พี่เล่าตรงน้อง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่หาจังหวะก่อนพี่หาจังหวะก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้
อุ้ยโดนโดนโดนพี่กินเหล้าแล้วพี่กินเหล้าแล้ว
เว้ย
มันบิงไปแล้วด้วยมันบิงไปแล้วด้วย
อ้าวช็อตใครวะ
ไม่รู้
เล่าตรงประตูนะพี่เล่าตรงประตู
อ๋อพี่กินอยู่พี่กินอยู่
ไม่เผื่อบอกไว้เผื่อพี่โดนอีกรอบนึง
อ๋อได้ตรงประตูนะ เงียบ มันไปไหนแล้ววะ
นี่อยู่กับน้อง
เอาเดี๋ยวเล่นลูก้าแล้วเอาไทยมาเลย
นี่เอาไทยมา
ว้ายเออ
ว้ายโดนคนนั้นแทนเงียบ บล็อกพี่บล็อกพี่
เอ้า
พี่จะกินยา บล็อกพี่
บักเยอะ
บล็อกมีเล่นกันอยู่แค่นี้ไม่ต้องเล่นที่อื่นแล้วเล่นกันแค่นี้นี่แหละอ้าว
บล็อกจน บล็อกจนล็อกอีกแล้ว
ยังวะ กำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้แค่ห้องร้อนหรือว่าตัวร้อน
เป็นหรือเปล่าติดหรือเปล่า ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าติดหรือเปล่าแน่
โอ้อ่ะก็แจ็ค
เป็นหรือไม่เป็นหนูรู้สึกว่าร้อนทั้งตัวเลยพี่
ร้อนมากร้อนตั้งแต่มือยันหัวเลยเนี่ย
ขับนะ เธอเกิดบนสองชั้นบนโรงพยาบาลบนโรงพยาบาลบนโรงพยาบาล
น้องปั่นเอาแต้มแป๊บ
ไปแล้ว เธอเขาอยู่ไหน
หน้าโดมน่าจะมีสิทธินะแต่ต้นเช็คหน้าโดม
เฮ้ยแจ็คออกมาจากโรงพยาบาล
ใช่
ใครออกมานะ
กำลังเดิน แจ็คออกมาจากโรงพยาบาลกำลังเดินไปมุมแม่
มุมแหมะมุมแหมะ
เฮ้ยมาทางพ่อแม่แล้วมาทางพ่อแม่แล้วไว้ไว้
โอเค
ไว้แม่ไว้
หาที่ช็อตก่อนขอชาร์จก่อนอย่าเพิ่งเหยียบ เอา
<laughs>
ทำอะไรวะ
โอ้นิสัยชงชาร์จไม่ให้
เฮ้ยมันไปเอาลูก้าโอ้ย
โอ้พี่ยังไม่ได้แต้มอ้าวเธอเลอร์ ยังวะ
มันจะหาไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมันเอาลูก
<laughs>
เฮ้ยมันมาหาพี่อ่ะมันจะมองพี่แล้วอ่ะ มันมองพี่มันไปหาพี่แล้วโอ้ไม่นะ
เอามันมาแล้วจริงด้วยว่ะ
มันมาแล้วพี่มันไปหาพี่อย่างความไวแสงโอ้
อย่าไปกลัวฝั่งนู้นเขาเทอร์เลอร์ช็อกแล้ว
<laughs>
<laughs> เออจริงจริงพูดได้ดีมีเหตุผล
ชอบอ่ะ อย่าไปกลัวมันเทอร์เลอร์ช็อกไปแล้วยังไงล่ะมันก็กำลังจะตายกันหมดอยู่แล้วไงล่ะ
ฮะเอา
เอ๊ะ
What the fuck
เฮ้ยทางนู้นจะตายกันหมดแล้วเหรอไวจังเลย
หมูข้าวขาหมูขามันตายแล้วไงก็มันตายจะให้ทำไงอ่ะให้ปล่อย้แล้วแค่ก็ได้
โอ ไม่ได้ให้ปล่อยแค่ตกใจเฉย
เข้าขาหมูเป็นเหตุ
เราสีจริงๆเลย แบบไหนก็ไม่เอานี่ตีให้
เข้าขาหมูเป็นเหตุ
เขาโดนสอง
เลย
ไอ้
ไม้แล้วน่ะ
เออเอาไม้ที่สามดีไหมหาไม้ให้เขาก่อน
มาแล้ว
น่าจะดีจริง
ลุกขึ้นมา
ว้าย
เดี๋ยวพี่หาไม้ให้เขาก่อน
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาโอ้โห
ว้ายเขาโมโหเขาโมโหแล้ว
ลุกขึ้นมา
เขาโมโหน่ะไปทำให้เขาโมโหล่ะ
โมโห โมโห
โดนพับไม้สามไม้ สักหน่อยไหม
เอ้ยเอาไม้แถวนี้นี่ยังไงดีเนี่ย
เขายืนนิ่งไปแล้ว
เออไม้เท่านี้ยังไงดีเนี่ย
ยังไงดีเนี่ย
ลุกขึ้นมา
ยังไง
ล้มสองไปสวยๆเอ๊ะ
เขาข้างไปหนึ่งเฟสแล้วน่ะ
กวางครั่งรู้จักเปล่ากวางครั่งกวางคลั่งตอนเนี้ย อะไรอ่ะ
เงียนเงียน
ไหน
หากรู้ไหมแอนดูเรานอกจากกระสวยแล้วโหดด้วย
เงียน จริงเหรอหอมด้วยนะดมหัวสิ
อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อยากไปดมจังเลยครับ
หอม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 
ลูกกากำลังไปช่วยลูกกา ลูกกาเรามาเต็มถังก่อนดีกว่าไอ้คนนั้นมันแล้วล่ะ
เต็มถังกันดีกว่าพวกเรา
เต็มถังเออ
ว้ายไปโดนไปโดนไปโดน
ซื้ออะไรดี ซื้อยาให้ใครก่อน
เอ้าตรงนี้เขาพังไปแล้วนี่หว่าลืม
ซื้อยากู
นาเลลู
ยิงรัว ไอ้หมอว่า
ยาอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่เลยครับลากหันไปหาแล้วครับเต็มถังครับ
นะ เต็มอ้าวแล้วฮันไปไหนอ่ะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกันงั้นเข้าโรงพยาบาลดีกว่า
อ้าวฮันเขาเดินวนอยู่เนี่ย
ฮันไม่รู้ฉันก็ไม่รู้
เขามาลงที่เราอ่ะช่วยด้วย
อ้าวเขาหงุดหงิดจากพี่แล้วไปลงที่ธาตุพี่อย่างนั้นเหรอเยี่ยจริง
อะไรเนี่ย
นั่นเก็บเหล้ามาให้ก่อนนะ
เออเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
ได้เลยฮะ
พี่ปั่น
เฮ้ยมันมองพี่อะมันมองพี่มันมอง
เขามาหาพี่ยังมายัง
เขาไปหาพี่แล้วพี่ เขาไปหาแล้วเขาโรงพยาบาลไปแล้วพี่
โอเคโอเคฮิวกันฮิวกันเลยฮิวกัน
ได้ อยู่ไปก่อนนะลูกกา
หิวเออหิวขึ้นช้ามาก
เออ โอ้ ริปเปอร์เป็นเหตุ
เขาอยู่ข้างบนเหรอ
โอ้โห โอ้โหตรงนี้ใช้ไม้หมดเลยอ่ะโอ้
เอาตังค์ไหมครับเอาตังค์
โหมันเดินไวมากเดินไวมากแม่ต้องการไม่มีอะไรเหลือใช้แล้ว
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมส่งตังค์ให้
นะครับ เอ้า <laughs> งงนะมาวาง peeper อะไรตรงนี้เนี่ยไอ้บ้า
ขอเป็นปิกาจูก่อน
โอเค
คนราชาคนไหนวะอ๋ออยู่นี่ เกือบส่งให้ผู้ติดตามแล้วไหมล่ะ
ไม่นะ เดี๋ยวส่งต่อก็ได้ <laughs> ถ้าส่งต่อ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
อืม
ชาร์จปิกาจูก่อนชาร์จปิกาจูชาร์จปิกาจู
กลับมาปั่นที่เดิมแล้ว
อ้าว
กลับมาที่เดิม
ได้เลยฮะ
โอ้ทำไมมันกว้างขนาดนี้เนี่ย ไฟฟ้ากว้างจัง
เฮ้ย โอ้ยเขาเกี่ยวกาดนะ
เกี่ยวกันเนาะ
เขาเกี่ยวกาดเขาพานเอาคนอื่นแล้วน่ะ
เขาพานสุดๆ
นี่แน่
โอ้โห
โอ๊ย
สุดๆอ่ะคนเนี้ย เขาโมโหอ่ะ
เจ็บ
คุณพี่ไม่มีเกาะท้องนี่นะ
เออคุณพี่มีปิ๊บปิ๊บน่ะ
หอมมาหอมาหอ
โอ้โหโดนช็อตไป
อ๋อเขาโมโหใหญ่เลยโอ้ช็อตเขาใหญ่เลยเอ๊ะ แค้นอะไรเขาขนาดนั้นวะ
ก็มาตีเราทำไมล่ะตีเราเราก็ต้องช็อตกลับไง
มาหอมาหอ
พวกเธอไปแค้นอะไรเขาขนาดนั้นน่ะ
โอ๊ยไปตีเอง
นี่ไง
ช็อตช็อตช็อต
คิวไลฟ์ด้วยปะคะเนี่ยไม่ได้ไลฟ์ครับ
อี
ไม่ได้ไลฟ์
อีอีอี
เงี้ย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 
แกล้งริปเปอร์เหรอพวกเจ้าน่ะนิสัยไม่ดื้อ
ไม่ได้เก่งเอาคำไหนมาพูดว่าเก่ง
ไม่ได้แก้แต่ฝั่งนู้นล้มหมดเนี่ย
ไม่ได้กินเลย
เออหนีตายชิบหายเลยบอกแกล้งคืออะไรวะ
คนไม่ล้มเลย
หนีตายเหรอนะโอ
ใช่หนีตายอยู่
เค
งานนี้ตายแล้ว
ดูค่าทาสบริวารผมสิ
แกบังอาจยิงฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออเออ
นี่แน่
อ้าวแจ็คหายอ่ะ แจ็คหายไปไหนไม่รู้อ่ะ ไปดึงฝั่งนู้นเปล่าวะ
แกบังอาจยิงฉันน่ะเห
โอ๊ย
ดึงฝั่งนู้นก็แย่แล้ว
รอ
ทำไมเขาดูแค้นๆสองคนนั้นจังเลยวะเขาไม่ตีคิวน่ะงง
เขาตีแต่ผู้ติดตามเหรออะไรวะ
เออเขาตีแต่ผู้ติดตาม
เอาก็มาดิครับมาเลย
งอเขาเริ่มแล้วว่ะเขาเริ่มแล้วว่ะ
ช็อต พร้อมแล้ว
นี่ไงด้วยความโกธา
เอาเข้าไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าวเขามาหาพี่เขามาหาพี่เขามาหาพี่
ไปไหน ผู้ติดตามผมเดี๋ยวผมจะไปอุ้มขึ้นมาเรนพี่มาแล้ว
พี่ค่ะไปดู ปิ้ว
มาแล้ว
ครับ
จะวิ่งไปช็อตมัน
พี่เหรอ ขอบคุณค่ะ
ชีวิตชุบชีวิต
มานี่ไอโยง ไอโยงมานี่
ไอโยงแค้นอะไรไอโยงขนาดนั้น
เรียกเขานะ
เออช็อตมาดิไปชาร์จมาใหม่ไปชาร์จมาใหม่
กำลังจะชาร์จครับ สักครู่
สักครู่ไปเลยชาร์จมา
มองฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ
เอ อเอาไปอีกเอาไปอีกเออเอาไปอีก
เธอจะลุกแบบนี้ไม่ได้นะหมอ
คืออะไรวะ
เนี่ยก็ไปทำอย่างนั้นเลยเขาเลยแค้นอ่ะ
ราชานี่ไม่เจ็บเลย
ฮะ
เออยังไม่เจ็บเลยนะ
เจ็บคืออะไรใช่ไหม
อยากให้เจ็บไหมล่ะ
โอ๊ยไม่เอาอย่าเจ็บเลย
อย่าเจ็บอย่าจนนะ
ลูก้าไปปกป้อง ใช่ นี่แหละผลของการไม่เอาเกาะทองมาน่ะ
เอา เออน่ะเออ
ตีแบบยับยับตีแบบยับยับ
เอาโดนอีกแล้ว
เอา มาเลยเข้ามาเออมาจริงด้วย
เขาเอาจี้เหรอเขาไม่ขึ้นมาเอาพี่เหรอ
ตีแบบยับยับ ตีแบบยับยับ
ไม่เขา เดินไปเอาพี่แล้ว
เกี่ยวกาดกระสอบทรายบอกเลยว่าเกี่ยวกาดมากเจ้ากระสอบทราย
โอเคโอเค เฮ้ยราชาเขาตายข้างบนเนี่ยทำไมไม่มีโอ้แต่ต้นเดี๋ยวเขามาดึงราชานะเนี่ย
เอองั้นดึงไปเถอะ
ถ้าเขาเห็นอะนะ
เหมือนพี่ว่างอะพี่ต้น <laughs>
ว่างนี่ตีเป็นกระสอบอะตอนนี้ผมตีทุกคนเลย
มีคนว่างว่ะ
กระสอบทรายกระสอบทราย
เราอยู่นี้นายซื้อของดูเราอยู่ใช่ไหม
กระสอบทรายบอกเลยว่ากระสอบทราย
อะไร
มาทำลาย
อะ
หมด
มันทำร้ายลูก้า
นี่จริงๆเลย
เสียงดังตับตับตับอะโคตรเอาอะ
ซื้อของอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอเล่น
เอาดอก
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอถ้างั้นนะ อุตส่าห์แบบซ้อมมวย ใครเอ้าไม่นะใครล้มตรงนี้
วายไม่โดน <laughs> เฮ้ยประตูกำลังจะเปิดนะต้นเดี๋ยวแพ้เร็ว
พี่เต้นต่อหน้าน้อง ขอบคุณครับ อ้าว
อ้าว
เขาขาด เขาขาด มีการแกล้งทีมกันเอง
อะไร
อะไรนั่นน่ะ <laughs>
แย่
<laughs>
อ้ายยะ
มันแทงตายไม่ได้ดิ